และเมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกสาวกของพระองค์ซุบซิบกันถึงเรื่องนั้นจึงตรัสกับเขาว่าเรื่องนี้ทำให้พวกท่านสะดุดหรือถ้าท่านเห็นบุตรมนุษย์เสด็จขึ้นไปยังที่ที่พระองค์อยู่แต่ก่อนนั้นจะว่าอย่างไรพระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิตเนื้อหนังนั้นไม่มีประโยชน์อะไรถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านมาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิตแต่ในพวกท่านมีบางคนไม่เชื่อเพราะพระเยซูทรงทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าใครไม่เชื่อและใครเป็นคนที่จะทรยศพระองค์และพระองค์ตรัสว่าเพราะเหตุนี้เราจึงบอกพวกท่านว่าไม่มีใครมาถึงเราได้นอกจากพระบิดาจะโปรดคนนั้นตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์หลายคนถดถอยไม่ติดตามพระองค์ต่อไปอีก พระเยซูตรัสกับ12คนนั้นว่าพวกท่านก็จะจากเราไปด้วยหรือซีโมนเปโตรทูลตอบพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพวกข้าพระองค์จะจากไปหาใครได้พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์และพวกข้าพระองค์ก็เชื่อและทราบแล้วว่าพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าเราเลือกพวกท่าน12คนไม่ใช่หรือแต่คนหนึ่งในพวกท่านเป็นมารร้าย พระองค์ทรงหมายถึงยูดาสบุตรของซีโมนอิสคาริโอตคนหนึ่งในสาวก12คนเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะทรยศพระองค์ หลังจากนั้นพระเยซูเสด็จไปตามที่ต่างๆในแคว้นกาลิลีพระองค์ไม่ต้องการเสด็จไปแคว้นยูเดียเพราะพวกยิวหาโอกาสฆ่าพระองค์ ขณะนั้นใกล้จะถึงเทศกาลอยู่เพิงของพวกยิวแล้วพวกน้องๆของพระองค์จึงทูลพระองค์ว่าจงออกจากที่นี่ไปแคว้นยูเดียเพื่อให้พวกสาวกเห็นกิจการที่กำลังทำอยู่เพราะว่าไม่มีใครแอบทำอะไรเงียบๆในเมื่ออยากให้ตัวเองปรากฏถ้าจะทำสิ่งเหล่านี้ก็จงแสดงตัวให้ปรากฏต่อโลกเถิดแม้แต่พวกน้องๆของพระองค์ก็ไม่ได้วางใจในพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่ายังไม่ถึงเวลาของเรา แต่เวลาของพวกน้องนั้นได้ทุกเมื่อ โลกเกลียดชังพวกน้องไม่ได้แต่โลกเกลียดชังเราเพราะเราเป็นพยานว่าการงานของโลกนี้ชั่วร้าย พวกน้องจงขึ้นไปที่งานเทศกาลเราจะไม่ขึ้นไปที่งานเทศกาลนี้เพราะยังไม่ถึงกำหนดเวลาของเรา เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ก็ประทับในแคว้นกาลิลีต่อไป แต่หลังจากพวกน้องๆของพระองค์ขึ้นไปที่งานเทศกาลนั้นแล้วพระองค์ก็เสด็จตามขึ้นไปด้วยแต่ไปอย่างเงียบๆไม่เปิดเผย พวกยิวมองหาพระองค์ในงานเทศกาลนั้นและถามว่าคนนั้นอยู่ที่ไหนและฝูงชนก็ซุบซิบกันอย่างมากเรื่องพระองค์ บางคนพูดว่าเขาเป็นคนดีบางคนว่าไม่ใช่เขาทำให้ฝูงชนหลงผิดไปแต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงพระองค์อย่างเปิดเผยเพราะกลัวพวกยิว เมื่อเวลาผ่านไปถึงกลางเทศกาลพระเยซูเสด็จขึ้นไปที่บริเวณพระวิหารและทรงสั่งสอน พวกยิวพากันประหลาดใจพูดว่า คนนี้รู้พระธรรมได้อย่างไรในเมื่อไม่เคยเรียนเลย พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่าคำสอนของเราไม่ใช่ของเราเองแต่เป็นของผู้ทรงใช้เรามา ถ้าใครตั้งใจประพฤติตามพระประสงค์ของพระองค์คนนั้นก็จะรู้ว่าคำสอนนี้มาจากพระเจ้าหรือว่าเราพูดตามใจชอบเอง ใครที่พูดตามใจชอบเองย่อมแสวงหาเกียรติสำหรับตนเอง แต่คนที่แสวงหาเกียรติให้ผู้ที่ใช้ตนมาคนนั้นเป็นคนจริงไม่มีอธรรมในตัวเขาเลยโมเสสให้ธรรมบัญญัติแก่พวกท่านไม่ใช่หรือแต่ไม่มีใครในพวกท่านประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้นพวกท่านหาโอกาสฆ่าเราทำไม ฝูงชนตอบว่าท่านมีผีสิงอยู่ใครกันที่หาโอกาสจะฆ่าท่านพระเยซูตรัสตอบว่าเราได้ทำสิ่งเดียวและท่านทุกคนประหลาดใจโมเสสให้พวกท่านเข้าสุนัตสุนัตไม่ได้มาจากโมเสสแต่มาจากบรรพบุรุษและท่านก็ยังให้คนเข้าสุนัตในวันสะบาโตถ้าในวันสะบาโตคนยังเข้าสุนัตเพื่อไม่ให้ละเมิดธรรมบัญญัติของโมเสสแล้ว พวกท่านยังจะโกรธเราเพราะเราทำให้ชายคนหนึ่งหายเป็นปกติในวันสะบาโตหรืออย่าพิพากษาตามที่เห็นภายนอกแต่จงพิพากษาอย่างยุติธรรมเถิด แล้วชาวกรุงเยรูซาเล็มบางคนจึงพูดว่าคนนี้ไม่ใช่หรือที่พวกเขาหาโอกาสจะฆ่า เขาก็อยู่นี่แล้วไงกำลังพูดอยู่อย่างเปิดเผยและพวกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร พวกผู้ใหญ่รู้แน่แล้วหรือว่าคนนี้เป็นพระคริสต์ แต่เรารู้แล้วว่าคนนี้มาจากไหนเพราะเมื่อพระคริสต์เสด็จมาจะไม่มีใครรู้เลยว่าพระองค์มาจากไหน และพระเยซูก็ทรงประกาศขณะทรงสั่งสอนอยู่ที่บริเวณพระวิหารว่าพวกท่านรู้จักเราและรู้ว่าเรามาจากไหนเราไม่ได้มาตามลำพังเราเองแต่พระองค์ผู้ทรงใช้เรามานั้นสัตย์จริงและพวกท่านไม่รู้จักพระองค์เรารู้จักพระองค์เพราะเรามาจากพระองค์และพระองค์ทรงใช้เรามา พวกเขาจึงหาโอกาสจับพระองค์แต่ไม่มีใครยื่นมือแตะต้องพระองค์เพราะยังไม่ถึงกำหนดเวลาของพระองค์แต่มีหลายคนในหมู่ประชาชนนั้นวางใจในพระองค์ และพูดว่าเวลาที่พระคริสต์เสด็จมาพระองค์จะทรงทำหมายสำคัญมากยิ่งกว่าสิ่งที่ท่านผู้นี้ได้ทำหรือเมื่อพวกฟาริสีได้ยินประชาชนซุบซิบกันเรื่องพระองค์อย่างนั้นพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีจึงใช้เจ้าหน้าที่ไปจับพระองค์พระเยซูตรัสว่าเราจะอยู่กับพวกท่านต่อไปอีกไม่นานแล้วจะกลับไปหาผู้ที่ทรงใช้เรามา พวกท่านจะแสวงหาเราแต่จะไม่พบเราและที่ที่เราอยู่นั้น ท่านจะเข้าไปไม่ได้ พวกยิวจึงพูดกันว่าคนนี้จะไปไหนที่เราจะหาเขาไม่พบ เขาตั้งใจจะไปหาคนที่กระจัดกระจายอยู่ในหมู่พวกกรีกและสั่งสอนพวกกรีกหรือ เขาหมายความว่าอย่างไรที่พูดว่าพวกท่านจะแสวงหาเราแต่จะไม่พบเราและที่ที่เราอยู่นั้นพวกท่านจะเข้าไปไม่ได้ ในวันสุดท้ายของงานเทศกาลซึ่งเป็นวันยิ่งใหญ่นั้นพระเยซูทรงยืนขึ้นและทรงประกาศว่าถ้าใครกระหายให้คนนั้นมาหาเราและให้คนที่วางใจในเราดื่มตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้นสิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นหมายถึงพระวิญญาณซึ่งคนที่วางใจในพระองค์จะได้รับเพราะว่าพระวิญญาณยังไม่สถิตด้วยเพราะพระเยซูยังไม่ได้รับพระเกียรติ เมื่อประชาชนได้ยินดังนั้นบางคนก็พูดว่าท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะแน่นอนคนอื่นๆก็พูดว่าท่านผู้นี้เป็นพระคริสต์แต่บางคนว่าพระคริสต์จะมาจากกาลิลีได้หรือพระคัมภีร์กล่าวไว้ไม่ใช่หรือว่าพระคริสต์จะมาจากเชื้อพระวงศ์ของดาวิดและมาจากหมู่บ้านเบธเลเฮมที่ดาวิดเคยอยู่นั้นฝูงชนจึงขัดแย้งกันในเรื่องพระองค์ บางคนอยากจะจับพระองค์แต่ไม่มีใครยื่นมือแตะต้องพระองค์เลย